โอเคนะ ทีนี้นะ
ใช่
ขาวเขียวครับแม่ทางลง
มันมันมีหลายอันเห็นไหม
one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ลอยกระทง
เอาละกระเทเอาละกระทง
ใช่ <laughs> คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับ เซ็ตติดลบ หนึ่งจุดสามห้า อยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ นี่ใช่ไหม
อ่า ใช่
นี่ง่ายๆเลย แนวรับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ครับ แนวต้าน หนึ่งสี่หกห้า ครับ ก็กดดันเงินไหลออกต่างชาติขาย สามจุดสอง พันล้านบาทครับ
โอเค
ครับบทวิเคราะห์จากหุ้นสมาร์ทครับ อ้าวพ่อลืมขออภัย
ต่างชาติขายออก สามจุดสอง พันล้านบาท กองทุนซื้อเข้า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทค่ะ
ครับตัวที่หนึ่งครับ ชุบ แอล ที เอส
แอล ที เอส ราคา สิบสองบาทสามสิบสตางค์ บวก สี่สิบ สตางค์ค่ะ
ดูดีๆนะครับ ตัวนี้ แอล ที เอส นะ อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น แอล เอสที
แอล เอสที
อ่า ราคาจะต่างกัน แนวรับของ แอล ที เอส จะเป็น สิบหกบาท หก สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ครับ ขอไป สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์นะครับ ต้านจะเป็น สิบสี่บาทสิบสตางค์ครับ Time Frame สิบห้า นาทีก็แหม สวยอยู่นะ
อ่า
เดี๋ยวขอไปดู Time Frame Week นิดนึง โอ้ ไม่สวยแล้ว Time Frame Week High ไปแล้วนะครับ
<laughs>
แล้วก็ค่อนข้างซิ่งด้วย ตอนนี้ถอดไส้ลงมา ดูที่แนวรับครับ ถ้าหลุด สิบเอ็ดบาทหกสิบ จบ สำหรับ Time Frame Week นะครับ if ifin
L อ่ะ
อ่ะลูกพูดเลยค่ะ
แอล ที เอส เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับ
แนวรับ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ แนวต้าน สิบสองบาทแปดสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสามบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ
เปิดที่ สิบสอง บาทถ้วนครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบสองบาทห้าสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบสองบาทสามสิบ ครับ ก็ยังไม่มี อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ
อ่ะ
แต่ว่าตัวเขาเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้ว เป็นหุ้นลุ้นไฮใหม่ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด ครับ วอลลุ่ม สามแสน ซื้อเข้าขายออก สองแสน เอ ที ซี สองหมื่น ครับ
ส่วนงบของ แอล ที เอส มีกำไรค่ะ
Time Frame Week ก็ไฮไปแล้ว เสี่ยงพักตัวนะครับ ถอดแท่งเนาะ
อ่ะ
โอเคครับ ตัวต่อไป จี เอฟ ซี
จี เอฟ ซี ราคา เจ็ดบาทห้าสตางค์บวกสามสิบสตางค์ค่ะ
ตัวนี้ลุ้นกลับนะ
อ่าใช่
ลุ้นกลับนะครับแนวรับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับน่าจะเป็นห้าสิบสอง week low เนาะหกบาทสี่สิบครับค่อนข้างซิ่งนะ ต้านจะเป็นต้านแรกจะเป็น เจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ ต้านถัดไปก็จะเป็นเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า Time Frame สิบห้านาทีมี volume เข้าท้ายตลาดทำให้เขาปิดโดดนะครับใช่ไหม
ใช่
สำหรับ จี เอฟ ซี ครับ
จี เอฟ ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามล้านบาทค่ะ
ลุ้นกลับ
แนวรับ หกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสิบห้าสตางค์ค่ะ
เปิดที่หกบาทแปดสิบครับขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดบาทห้าก็คือปิดโดดด้วยเนาะ
ใช่
ไปรอลุ้นกลับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับแปดบาทสองสตางค์ก็คือลุ้นขึ้นแปดบาท นะครับต้านสำคัญนะ อาร์ เอส ไอ สามสิบเก้าจุดสองหกครับ วอลลุ่มซื้อเข้า สองแสน ขายออก หนึ่งแสน เอ ที ซี เจ็ดพัน ครับ
ส่วนงบของ จี เอฟ ซี มีกำไรค่ะ
ดู Time Frame Week ทรง Time Frame Week จะเห็นว่าถอดไส้ดันตัว
อ่า
ก็เลยดูน่าสนใจครับแต่ว่า เอ็น วี ดี อาร์ ยังไม่สวยนะใน Time Frame Week นะครับแต่ว่ามีข้อโต้แย้งนิดนึงก็คือ จี เอฟ ซี เขามีข่าวครับ
อ่า
จี เอฟ ซี แจ้งกำไร เก้า เดือนปี หกเจ็ด โต สิบสี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มั่นใจโค้งสุดท้ายแนวโน้มรายได้ดีต่อเนื่องครับ อันนี้ข่าวจาก InfoQuest ครับ
โอเค
เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับ นี่มืออาชีพไหม
<laughs>
ตัวต่อไปครับ ลูกสาวชอบเตือนไงว่าพ่อแบบต้องกลับมา อีฟินเอ้ยไม่ใช่ต้องกลับมา Trading View ก่อนแล้วก็ค่อยแล้วต่อไปครับ
TradingView
เค ซี จี
เค ซี จี ราคา เก้าบาทสี่สิบสตางค์บวกห้าสิบสตางค์ค่ะ
เค ซี จี ยกหาง N ขึ้นมานะครับแนวรับจะเป็นแปดบาทเจ็ดสิบห้าแล้วก็ยกขึ้นมาสองวันเนาะ
อ่า
แล้วก็รอจังหวะถอดไส้ครับแถวแถวเก้าบาท
อ่า
ยี่สิบห้า เก้าบาทถึงเก้าบาทยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ไปรอเบรกต้านแรกครับเก้าบาทหกสิบห้าต้านถัดไปก็น่าจะเป็นสิบบาท
อืมโอเค
นะครับใกล้ๆนะครับ Time Frame สิบห้านาทีสวยครับมี volume เข้า ก็เลยดูน่าสนใจครับสำหรับ เค ซี จี ครับ
เค ซี จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอาหารและขนม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าบาทห้าสตางค์ แนวต้าน เก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบบาทค่ะ
เปิดที่แปดบาทเก้าสิบครับขึ้นไปสูงสุดที่เก้าบาทห้าสิบแล้วก็ลงมาปิดที่เก้าบาทสี่สิบสตางค์ครับมีต้านสำคัญก็ทั้ง อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าและ อี เอ็ม เอ สองร้อย
อ่า
ก็คือเก้าบาทเจ็ดสิบห้าครับตรงนี้สำคัญ
โอเค
ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นยาวนะครับ
อ่ะ
เบรกไม่ได้ก็ bye bye เล่นในกรอบได้นะครับ
<laughs>
อาร์ เอส ไอ สี่สิบ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ครับ volume ซื้อเข้า สองจุดสาม ล้าน ขายออก หนึ่ง ล้าน เอ ที ซี สามแสน ครับ
ส่วนงบของ เค ซี จี มีกำไรค่ะ
เดี๋ยวขอไปดู Time Frame Week เขานิดนึง Time Frame Week นะครับ มีจุดที่น่าสนใจก็คือ เอ็น วี ดี อาร์ ยี่สิบ หลัง
อ่า
สำหรับ เค ซี จี ครับ
พอลืมกับ อี ฟิน
อ้าวพอลืมกับ Time Frame Day ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคตัวต่อไปครับ ที อาร์ พี
ที อาร์ พี ราคา เก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ติดลบ ห้า สตางค์ค่ะ
ทีนี้ก็เน้นลุ้นไม่หลุด เก้าบาทห้า สตางค์นะ
อ่า
สำคัญนะตรงนี้นะ
ใช่
ถ้าหลุด เก้าบาทห้า สตางค์จบข่าวนะครับ
อ่า
แนวรับนะครับ ต้านจะเป็น เก้าบาทหกสิบ ต้านถัดไปก็น่าจะเป็นสิบบาทนะครับ
สิบบาทอ่า
Time Frame สิบห้า นาทีปิดไม่สวยเท่าไหร่ หรือปิดโดดไม่มั่นใจ volume เข้านะครับ
ไซด์เวย์มากกว่า
sideway สะสมใช่ไหม
ใช่
ไม่มีอะไรครับ ที อาร์ พี แต่ว่ามีข่าวเนาะ
ใช่ทีอาร์
ครับ
พี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับคลินิกเวชกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าแสน บาทค่ะ
อันนี้หุ้นหุ้นการแพทย์ติดสองตัวนะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ก็คือ จี เอฟ ซี กับตัวนี้
ใช่
ครับ
แนวรับ เก้าบาทห้า สตางค์ แนวต้าน เก้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
ชุบนี่เปิดที่ เก้าบาทยี่สิบ ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ เก้า บาทเท่าไหร่
เก้าบาทยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ก็คือปิดโดดนี่นาใช่ไหม เราไปกลับถึง อี เอ็ม เอ สองร้อย อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ เก้าบาทแปดสิบแปด สตางค์
อ่ะ
ครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบหกจุดหกสาม ครับ วอลลุ่มไม่สวยเท่าไหร่ ซื้อเข้า หนึ่งพัน ขายออก เก้าหมื่น เอ ที ซี สองร้อย ครับ
ส่วนงบของ ที อาร์ พี มีกำไรค่ะ
ครับ แต่ว่าไปมองที่ Time Frame Week ก็ยังไม่สวย
อ่า
แต่เป็นหุ้นสะสมเนาะ
ใช่
แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือเขามีข่าวครับ
อ่า
มีข่าว Time Frame Week ก็ไม่ค่อยสวย แต่ว่ามีข่าวครับ ที อาร์ พี ฟื้นกลับสู่เส้นทางเติบโตอวดกำไร คิว สาม หกสิบเจ็ด คิว สาม ทับหกเจ็ด พุ่ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ลูกค้าแน่นมั่นใจ คิว สี่ ฟอร์มเด็ด
อ่าโอเค
บทวิ อันนี้บทวิข่าวจาก Infocase นะครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับ
โอเค ค่ะ
อีเรารู้ทัน นี่เป็นไงล่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย
<laughs> อ่ะ
ตอนนี้วัดหน้างานนะ
ใช่
ซี เอ็ม โอ ครับ
ซี เอ็ม โอ ราคา แปดสิบหก สตางค์ ติดลบ สาม สตางค์ค่ะ
จุดที่น่าสนใจมีตรงนี้สำหรับสายแท่งเทียนจะเห็นว่าเขาถอดไส้
ถอดใจแล้ว
อ่าลงมาแล้ว
ถอดใจแล้ว เด้ง
ถอดไส้แบบนี้ เนื้อเทียนแบบนี้ลุ้นเปลี่ยนแท่งนะครับ
อืม เหมือนแท่งนั้นเลย
ใช่ใช่ไหมอ่าลุ้นเปลี่ยนแท่งนะครับแบบนี้
ใช่
แนวรับจะเป็น แปดสิบ สตางค์ครับ ถ้าหลุดจบข่าวนะ
อ่ะ จบเลย
อ่าถ้าหลุดจบเลยครับ ต้านจะเป็น เก้าสิบห้า สตางค์ครับ
อ่ะ
สำหรับ ซี เอ็ม โอ นะครับ Time Frame สิบห้า นาที
อืม
ก็มีสัญญาณนิดหน่อยนะครับ
อ่ะ
ไปรอแถว แปดสิบ สตางค์ครับ
โอเค
ถ้าหลุด bye bye เพราะว่าอะไร
<laughs>
เพราะว่ามีข่าวขึ้นเครื่องหมาย เอส พี ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาเปิดมาดึง เอส พี ออกตอนบ่าย
อ่ะ
ของเมื่อวานนะครับ แล้วก็ volume ยังไม่สวยครับ แต่เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่ง แล้วก็ค่อนข้างเสี่ยง
อ่ะ
เหมาะสำหรับสาย swing trade นะ
ใช่
ครับ
โอเค ซี เอ็มโอ
สาย day trade ครับ
อ่า ซี เอ็ม โอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจงานนิทรรศการและงานบันเทิง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ แนวรับ แปดสิบ สตางค์ แนวต้าน เก้าสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ
เปิดที่ แปดสิบแปด ครับ แล้วก็ลงมาปิดที่ แปดสิบหก สตางค์ ตัวนี้ อี เอ็ม เอ เขาแตะเขาเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้ว แปดสิบสาม เนาะ
อ่า
นี่กรอบของเขาก็คือจะเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ แปดสิบเก้า ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อ ก็ลุ้นเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเพิ่งหลุดจาก เอส พี
แต่ว่าเครื่องหมายอื่นยังอยู่อยู่นะใช่
ใช่ เครื่องหมายอะไรมะ ซี เอส กับ N เอ็น พี ป่ะ
ใช่ ซี เอส กับ เอ็น พี
ครับ วอลลุ่มซื้อเข้า สองแสน ขายออก หนึ่งแสน เอ ที ซี สองพัน ครับ
ส่วนงบของ ซี เอ็ม โอ มีกำไรค่ะ
อ่ะจริงดิ
ใช่
อ๋อ โอเคหมดหุ้นครับ
หมดแล้ว มี Big Lot เข้าก็คือ ซี พี โอ สามร้อยสิบเก้า ล้านบาท
ตัวที่น่าสนใจสำหรับพ่อเป็น วี แอล
วี แอล
ครับ
วี แอล ห้าสิบห้า ล้านบาท
ครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ไม่น่าสนใจครับ
ก็ไม่น่าอืม
โอเคครับ
โอเค
หมดหุ้นเนาะ
หมดแล้ว
โอเคครับ หุ้นซิ่งดีฤทัย เอ้ย มีข่าวอีกตัวหนึ่งที่พ่อส่งให้ ที่จะมีหุ้นติดเครื่องหมาย
อ่า
เอส พี สองตัว ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ่า
ตัวแรกก็คือ
ตัวนั้น
ไดเมท แล้วก็ เอ แคป
อ่า สองตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหมาย เอส พี เหมือนกัน เพราะว่า
อ่า
เหตุผลเพราะว่า
เหตุผลเพราะว่า อืม ผู้สอบบัญชีไม่แสดงความเห็นแล้วก็ไม่ให้ข้อสรุปเกี่ยวกับการเงินค่ะ
ครับ โอเคครับ
โอเค
หุ้นซิ่งดีฤทัย โชคดีวันศุกร์ระมัดระวังครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ